ไม่ได้เขียนวาดรูปเฉย
เออ เอออันนี้มันแสดงอ๋อเทพสามตา
อ๋อ
เห็นละ
เหมือนนกแก้วอะ
นะเอา
อัน
สีส้มเหรอ
เดี๋ยว เขาขี้โกงอะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เอาคุณพูดนะครับ คิวครับ
สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ช่อง OUMTTP Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาถ่ายคลิปเป็นกินของเปรี้ยวแต่ว่าห้ามทำหน้าเปรี้ยวนั่นเองเนาะซึ่งครั้งนี้เนี่ยอุ้มไม่ได้มาเล่นคนเดียวนั่นเองค่ะ ก็คือจะมีพี่ๆของอุ้มมาด้วยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้พี่อุ้มจะหายไปคนหนึ่งนั่นก็คือเจ้ามุกนั่นเองเพราะว่าเจ้ามุกเนี่ยไปต่างจังหวัดเพื่อไปทำงานนั่นเองนะคะครั้งนี้ก็เลยจะมีแค่สามคนก็คือมีอุ้มเจลุงแล้วก็พี่คิวนั่นเองค่ะสามคนเท่านั้นแบบทุกคนเคยเห็นคลิปที่แบบว่ากินของเปรี้ยวแต่ต้องทำหน้านิ่งป่ะคือใครแพ้ก็จะต้องมีแบบว่าบทลงโทษนั่นเองเนาะซึ่งจะต้องมีสักคนหนึ่ง ที่ต้องแบบหน้าเละแน่ๆซึ่งคงไม่ใช่อุ้มหรอกมั้ง สรุปตอนเล่นออกมาโดนละเนแล้วนะแบบคลิปที่แล้วนะคะ เห็นแบบว่าทุกคนบอกว่าอยากให้ลองแกล้งพี่คิวบ้างใช่ไหมนี่ก็เลยมาแบบเออมาฉันแกล้งพี่คิวแต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ เพราะว่าพี่คิวเป็นคนที่แกล้งยากมากส่วนใหญ่ก็จะแกล้งน้อง ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างแต่ว่าอย่างแรกเลยคือตอนนี้เนี่ยบ่ายสามสิบห้าแล้วนั่นเองนะคะ คือเป็นเวลาที่เริ่มบ่ายแล้วเนอะก็คืออุ้มจะบอกว่าอุ้มยังไม่ได้กินข้าวแบบเราก็ต้องหาอะไรไปกินรองท้องก่อนใช่ปะคะเพราะว่าเราไปกินของเปรี้ยวเนี่ยบางทีถ้าเราแบบกินไปเลยมันจะอาจจะทำให้เราแบบแสบท้องด้วยแบบว่าปวดท้องใช่ไหมอุ้มก็เลยต้องไปหาอย่างอื่นกินก่อน ซึ่งอุ้มก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรกินบ้างก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรที่หลังบ้านบ้างโอเคแสงตรงนี้สวยอ้าวอุ้มเจอของกินแล้ว นี่เป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะอุ้มหยิบมาก่อน ชึบ เป็นเจ้าตัวยำยำคัพนั่นเองนะคะซึ่งรสที่อุ้มหยิบมาเนี่ยก็จะเป็นรสต้มยำกุ้งนั่นเองนะคะคือจะบอกว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบกินยำยำอยู่แล้วนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นแบบใหม่ด้วยนั่นเองนะคะก็คือจะเป็นยำยำคัพซุปก้อนเข้มข้นอร่อยขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่เขาจะเอาผงเครื่องปรุงแล้วก็น้ำมันเนี่ยมารวมกันเป็นซุปก้อนเนี่ย สะดวกไม่เลอะมือสามารถเทน้ำร้อนได้เลยแล้วก็ไม่ต้องฉีกเครื่องปรุงนั่นเองค่ะแค่สามนาทีเท่านั้นแล้วก็ทานได้เลยค่ะคืออิ่มท้องด้วยนะนั่งรอน้ำร้อนสักแป๊บหนึ่งนั่นเองค่ะเออแล้วก็ด้วยความที่แบบว่าอุ้มเพิ่งเรียนเสร็จใช่ป่ะแบบวันนี้วันเสาร์ไงอุ้มก็เรียนครึ่งวันแล้วก็กลับบ้านมาถ่ายคลิปต่อนั่นเองนะคะก็แบบอืม ใช้เวลาไปเนาะ
อุ้มกินอะไรอะ
กินอันนี้ยำยำครับ
รอน้ำร้อนเหรอ
ใช่กินปะ
เอาด้วยมีรสอะไรบ้าง
มีต้มยำกับหมูสับ
งั้นเจ๊เอาหมูสับทำให้แจ้หนึ่ง
โอเค ได้เดี๋ยวหนูไปทำให้ เสร็จแล้วนะคะของจะลงเราก็จะปิดฝาแล้วก็รอให้เส้นมันสุกนั่นเองนะแล้วก็ต่อไปเป็นของอุ้ม บางทีที่กดน้ำที่ว่ามันก็แข็งเกินไปนะ ชึบอืมเรียบร้อย นี่นะคะครบสามนาทีเรียบร้อยแล้วนะคะชึบ หอมมากเรามาดูของอุ้มกันดีกว่า ฟุ้งอุ้ย น่ากินจังอ่ะอืมเอามากินกัน แบบร้อน <laughs> น้ำร้อน
แต่น้ำซุปทำไมมันเข้มข้นจังอะ
อืม ใช่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นซุปก้อนแบบใหม่คือมันจะเป็นซุปก้อนเข้มข้นคือเขาจะเพิ่มความเข้มข้นของตัวน้ำซุปขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยเข้มข้นมากๆแล้วก็แบบอร่อยขึ้นด้วยอันนี้
เออรู้สึกว่ามันอร่อยขึ้นอะ
ใช่ไหม แบบใครที่ดูคลิปนี้แล้วหิวเนี่ยสามารถไปซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะทุกสาขาเลยราคาแค่สิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะเออแล้วก็อุ้มลืมบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัวซุปก้อนเนี่ยที่อุ้มบอกไปเนี่ยคือมันจะมีขายแค่สองรสเท่านั้นนะคะก็คือจะมีขายแค่เจ้าตัวรสต้มยำกุ้งแล้วก็รสหมูสับ
รสหมูสับ
สามารถไปซื้อกันได้นะคะแล้วก็คือแบบว่าราคาแค่สิบห้าบาทเท่านั้นแล้วคืออิ่มมาก
อิ่มจริง
เอาเป็นว่านะคะเราอิ่มแล้วใช่ไหมเราก็จะไปเล่นเกมกันดีกว่าค่ะค่ะก็เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันดีกว่าเนาะก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นของที่เจ๊หลงเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ
อันนี้คือตะลิงหรือกะลิง
ตะลิงปิง ตะลิง
ตะลิง
ตะลิงปิงเชื่อ
น่าจะ
อันนี้คือรู้ป่ะอันนี้คืออะไร
มะขามเปียก
เอเลี่ยน แล้วก็อันนี้จะเป็นมะม่วงนะคะก็
อ่ะ อันนี้มะกอก
มะกอก
แล้วก็จะมีอันนี้ที่เป็นแบบมะยมแล้วก็มีมะนาว
อันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักดีมะนาว
กติกาก็คือใครที่ทำหน้าแบบว่าเปรี้ยวนะคะก็จะโดนลงโทษอุปกรณ์ลงโทษก็จะมีดินสอพองนะคะที่ค่อนข้างข้นในระดับหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็จะมีอายแชโดว์นะคะว่า
แต่สี
สีแบบเหมาะกับพี่คิวมาก
สีน่ารัก
อีกอันนึงก็จะเป็นลิปแบบอย่างนี้
แล้วเดี๋ยวเราจะมาตั้งกล้องมือถือดูไว้ด้วยว่าเดี๋ยวเรามาย้อนดูว่าใครที่มีอาการก่อนโอเคปะว่าใครทำหน้าทำตาก่อนอะไรอย่างงี้
สุดท้ายนะคะคือถ้าใครที่มีหน้าแบบออกอาการมากที่สุดก็จะมีรางวัลใหญ่ให้นั่นเองนะคะก็เป็นอะไร
โดนลงโทษ
เป็นอะไรทุกคนก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะ
เริ่มจากอะไรก่อนดีให้น้องอุ้มเลือกน้องอุ้มเป็นเด็กสุด
เรื่องมะม่วงเพราะมะม่วงบ้านเรานั้นค่อนข้างที่จะจืด
อยู่กันเลยคนละชิ้นแต่ดมลองดมก่อนก็ได้
กินแบบ
กินเลยไหม
หนึ่งสองสามกินพร้อมกันนะอย่าเพิ่ง
<laughs> เกือบ
หนึ่งสองสาม หน้านิ่งอ่ะ
น้องหนูยิ้มทำไมอ่ะ
แปะคือก็อุ้มอ่ะอุ้มยิ้มอ่ะ
อืมน้องอุ้มโดน
ใช่ไหม
อะไรหนูเคยยิ้มอ่ะ
ยิ้มก็โดนแล้วเขาบอกให้ทำหน้านิ่งอ่ะ
เออยิ้มหน่อย
โดนจ้า
มันถ่ายแล้วมันเขินอ่ะ
ไม่ได้เปรี้ยวปะ
อืม
แต่น้องอุ้มโดนนะ
เปรี้ยวอ่ะเปรี้ยว
เปรี้ยวค่ะ
อืม
เราจะมาเริ่มบทลงโทษกันคิวเลือกอะไรที่จะให้เลอะหน้าน้องอุ้ม
มีน้อง
ลิปสติกก่อนแล้วก็ได้
ลิปสติกอ่า
ง่ายๆนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ยังไงก็ต้องล้างหน้าอยู่ดี
น่ารักน่ารักนิดเดียวนิดเดียว
เออเขียนให้กล้องเห็นนะ
ฉันว่าฉันรู้แล้วมันจะเขียนอะไร
ไม่ได้เขียนวาดรูปเฉย
เออ เอออันนี้มันแสดงอ๋อเทพสามตา
โอ๊ ย
ๆเติมเติมตาเติมตานิดนึง ขอบตา
เออ
เออ เออ
ตาแจ้ตาแจ้ตาแ
เออ รอ ดูเออเออ
เอา soft ๆก่อนยังไม่อยากให้เปียกเยอะ
รอตาเจ้ละ
soft soft soft
ไม่น่าแต่งหน้ามาเลยเชียว
แล้วแต่งสวยด้วยนะวันนี้
เออ
เออ
เนื่องจากน้องอุ้มโดนก่อนนะก็น้องอุ้มเลือกว่าอันต่อไปที่อันไหนที่เราตัวเองกินได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันที่สองจะเป็นอะไร
เป็นมะม่วงหาวมะนาวโฮค่ะเป็นที่อุ้มชอบที่สุดแล้วนะคะ
อ่ะอุ้มนับเลย
โอเคหนึ่งสอง
เราพริบตาถี่นะเราอ่ะ
กินขมอ่ะ
ไม่มีเม็ดหรือว่ากลืนไปแล้ววะ
อืมอืม
ขม
อืม
หืม
อืม
อันนี้นับอันนี้นับไหมเนี่ย
หืมออกอาการไหน
นับไหมเนี่ยเนี่ย
อ่ายอมยอมยอม
ก็อุ้มเอาวันนี้นะคะก็คือไม่ใช่อายแชโดว์แต่อุ้มเลือกเอาลิปข้างล่างที่เป็นสีแดงแกอย่ามองเห็นนะคะอย่างไรสิไม่เอาเดี๋ยวลบยาแล้วเดี๋ยวโดนด่า ดูสายตาที่มองดิ
ไหน
เห็นไหมหนูบอกแล้วไม่เจ็บ
เฮ้ยเข้าตา
ไม่เข้าอย่าเวอร์ดิ
อ่าตาคิวตาคิว
เอาลิปก่อนก็ได้อีกรอบหนึ่ง
อ่าเอาสีอะไรเอาสีอะไร
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นิดเดียวนิดเดียว
โอ้ โห
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้โห
ตาแจ้นะตาลิงปิงอ่าเราต้องช่วยกันจับผิด
กินยังไง
โอเค
พี่คิวแล้วอุ้มหนึ่งสองสาม
นุ่มยังเปาะ
ไอคิวเพราะว่า มันพูด
อ้าว พูดก็ผิดเลย
ถ้าเขาบอกให้ทำหน้านิ่งอ่ะ
แหมพูดให้ฟังไง
ตาคิวแล้ว
จงใจหาเรื่อง
โกงปะ
โกง
จะเลือกก่อนดินสอพองค่ะเอาตรงไหนดีนะ
โอ้โห เขาพี่โกงอะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
คุณพูดนะครับคุณพูดนะครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เออ
อ่ะลุงว่าอะไร
คือแบบหนูเป็นน้องที่ดีสนใจคิ้วไหม
เอาไปดิเอาไม่ใช่
ไม่ไม่ อ่ะข้างเดียวก็ได้อ่ะ
ตรงไหนบอกก่อนเดี๋ยวจะได้นี่
คิ้ว
เดี๋ยวจะล้างไงล่ะเนี่ย
ล้างได้
หลังได้มีเช็คเครื่องสำอางอะเออ
คิวหลับตา เออเห็นว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
เหมือนนกแก้วอะเหมือนนกแก้วอะ
ให้คิวเลือก
อันนี้
อันนี้คือ
คนละคนละสามเม็ด
อ่า คนละห้าเม็ด
อ่าห้าก็ห้าโอเค
อ่า
เวลาจะตัดสินอะดูปากน้องด้วย
ดาวดาหนมนะ
ปากน้องแบบว่าใหญ่มากใหญ่มาก
หนึ่งสองสาม
เรื่องอะไร
น้องอุ้มขยิบตา
อยู่ตา
ทำตาเปื่อนเมื่อกี้
เดี๋ยวเรามาหาหลักฐานกันนะคะ
เลือกอะไร หน้าเบ้สุดเลยตัวเอง อ่ะเลือกเลย
เฮ้ยไม่เนียนดีกว่าเลย
เลือกเลือกเลือก
อ่ะยัง
จอ
นิดเดียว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 ไม่
หืมเย็นเลย อือคือมันเช็ดเมื่อหน้า
มัน มันมันเป็นก้อนไม่ดีเดี๋ยวเกลี่ยให้มันทั่ว
อือ
จินตนาการว่าอยู่ค่ายลูกเสือ
ไอ้เสือจริง
ให้เลือกสีก่อน
สีขาว
โอเคสีเขียว ของรัก
เฮ้ย เฮ้ย
โดเรมอนเนี่ยหุ่นให้อยู่
น้อยไป
เฮ้ย
ขูดเลยไป
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วกำลังดี
<laughs> น้อยไป
หันมาสิหันมา ไม่กลมให้อ่ะ
จะเลื่อยเหรอใช่ไหมเนี่ย
ใช่จ้ะ
มะนาว
เราจะวัดไซส์กันหน่อยไหม
เน่
นี่
ยังใหญ่สุด
แย่ อะ
หนึ่งสองสาม
ว่าเราหาคนผิดแล้วมั้งนี่ถ้าอดทนอีกนิดนึงนี่น่าจะได้ผู้คนอื่นแทนแล้วนะ
ได้ผู้ผู้ชนะแล้วค่ะนี่ของคิวจะเป็นลิปนะคะอ่า อันหน้ามา
โอ้โหหน้ามันลุกง่ายด้วย
เออ
เราต้องระบายเยอะๆระบายเยอะ
ระบายสีหน่อยขอระบายสีหน่อย
ๆสายตาไม่มีความเครียดแค้นอยู่
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเอออันนี้เป็นแบบมินิมอลมินิมอลแป้งหลุด
ลิปมาแทนแป้ง
เออ เหมือนแป้งยิ้มเลย
โอเคอ่ะลองว่างก่อน
แต่ลิปดีจริง
ไอเรานะก็
เออ
วาดไม่ใหญ่มาก
โอ้โหโอ้โหเห็น
เออระบายด้วยระบายด้วย
เดี๋ยวมันจะไม่เท่ากันสี
ระบาย เออ
อุบาเออนึกสภาพตอนมาคิวลบ เต็มหน้าไปหมด
อืม
เริ่มรอยยิ้ม โอ้โหเป็นรอยบวชเลย
เออ มองไม่เห็นหน้าคิวแล้วอ่ะ อ่าคิวเป็นคนเลือก
เอาอันนี้ดีกว่า
อ่า ความรู้สึกมันน่าจะแบบว่าคล้ายๆมะม่วงอะไรแบบเนี้ยพร้อมยัง
พร้อม
โอเคหนึ่งสองพร้อมยัง อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้โหความไม่เข้าอ่ะ
ตอนนี้ข้ามเลยก็ได้นะ
อืมอันนี้มันเบื่อ
ไม่ ไม่มีเดี๋ยวเรากินอย่างอื่นมาเยอะแล้ว
อืมเราได้ชินแล้ว
<laughs> ไม่รู้สึก
เอ๊ะรสชาติเลยใช่
อืมรู้งี้น่าจะเริ่มอันนี้ก่อน
อืม ไม่ผ่านไม่ผ่านเนื่องจากอันนี้มันไม่เปรี้ยวกินนี้สองเม็ด
ได้
เฮีย
โอเค
มาเลือกคนละสองเม็ดจ้ะ
ลูกอ่ะ
สองสาม
เอาข้างล่าง
น้องอุ้ม
โดมโอเคที่เหลือรอด
เออ
อืมสุดยอดอ่ะ
เปรี้ยวจริง
ขนลุกเลยอ่ะ
เฮ้ยคนละสองเท่ากันว่ะ <laughs> นี่แล้วกันนะคะเบาๆ
มีการพัฒนาใช้ช้อน
อื มยังไม่เจ็บเอามือออก
แย่เลย
อย่าโดนผมอ่ะ
อื
อื
ม
มสงกรานต์มาก สงกรานต์แหละ
อ่ะคิวเอาอะไรคิวเอาอะไร
ไม่เอามือเกลี่ยหน่อยนะมันเลอะ
โอ้โห
เออมันเป็นก้อนเลยมันไหลลงพื้นเอามือเกลี่ยเกลี่ยหน่อย นะหันมาอีกข้างนี้เออเกลี่ยเกลี่ยหน่อยดิ
เข้าปากด้วย
เออได้ได้อยู่
เออเอามาตาเฮียแล้ว
โอ้โห
เมื่อกี้ไม่ได้
โอ้โห
เมื่อกี้ผมก็รู้
เมื่อกี้
โอ้โห
เออมาเอายัง
หันหน้าเอาสีส้มเหรอ
หันหน้ามานิดนึง อืมเคยดูการ์ตูนไหมนารูโตะมันจะมีแบบลาย
แหม
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
เออสีนี้มันไม่ติด
โอ้โห
เดี๋ยวโดนผมเอออ่อนจริงๆอ่ะ
สีมันอ่อน เออ เออ
เดี๋ยวเข้าตา
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้าเล็งมาเอ้ยมันข้างเดียวไม่ได้ต้องมีสองข้าง
เออ
น้ำลาย
เอาลุกขึ้นเร็วๆ
โหเลยไม่ได้ระบายเลย
เอ้ยน้องใส่แว่นด้วยอันนี้จะเป็นรอบตัดสินคือมะขามเปียกนี่ไม่รู้ทุกคนเคยกินหรือเปล่า
โอ้โหหน้าโอ้โห
เอาไปใส่ส้มตำวิธีกินมันก็คือ กัดแล้วก็ลูดนะหนึ่ง สองสาม
แหมลูกนิดเดียวน่าเกลียดจริงๆเชียว
ใช่ปะ พี่คิวทำพี่คิวทำได้แล้ว
ติดแมส
พี่คิวทำอันนี้เป็นการลงโทษบอกบอกก่อนเดี๋ยวเรามีรางวัลใหญ่
ไหนๆเขาก็วาดคิ้วไอ้วาดแว่นให้เราแล้วเนาะปกติพี่คิวก็เป็นคนใส่แว่นอยู่แล้วถ้าสีธรรมดามันก็จะไม่ได้
ไม่มีที่แล้วเห็นปะเนี่ย
เออ
มันมี
ไม่มี
ก็จะใช้สีที่สว่างกว่าเดิม
อืม
เออใส่นิ้วเลย
แล้วว่าฉันจะไปเรียนแต่งหน้า
อุ้ยควักหมดหลุมเลย
เดี๋ยวมันมีเขาข้างเดียวไม่ได้มันจะไม่เป็นนกแก้วมาคอ
มันล้างยากตรงนั้นอ่ะ
มันล้างง่ายถ้าแกมีเทคนิคโดยการให้จะลุงล้างให้ เป็นโดเรมอนคูณจะลงไป อ่ะไหนมันก็จะขึ้นไปแล้วก็เอาไปเลยทีเดียวแล้วกันเนาะ
เฮ้ย มีดังมีดัง ต่อเจ้ต่อเจ้ เออแป๊บนึงใส่กากเพชรนิดหน่อยใส่กากเพชรนิดหน่อย
มองในตาเขา จะเห็นความแค้นนั่นไหม
ตรงจมูกเอ้ยมองไม่เห็น
โอ้เพิ่ม
ผู้แพ้ผู้แพ้
อยากเติมเพิ่มจัง
ทำนิดหน่อยนะทำคนอื่นนิดหน่อยนิดเดียว
เนื่องจากคิวนะคะโดนลงโทษมากที่สุดคือสามครั้งบทลงโทษของคิวก็คือกินมะนาวทั้งลูก
นี่
แบบปอกเปลือก
น้ำตา
เอออันนี้แบบว่าใจดีนะปอกเปลือกให้แล้วหนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งสองสาม
ใหญ่เกิน
เอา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 
หนึ่งสองสาม
สองสาม โอ้โหโอ้โห
หือ
โอ้โห
หือไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำอังกินก็กินเลยใครได้ไง
เอ้ ย ทำไมแกคายอ่ะ
ใครไม่ได้
ถามมาได้ไงทำไมแกขาย ลองสิ
เปรี้ยวจัด
อ่ะอุ้ม
ตอนแรกพี่คิวบอกเดี๋ยววีว่าเนี่ยฉันไม่โดนหรอกฉันไม่โดนหรอก
สรุป
เขาโกง
โดนแกล้งเองไม่โกง
โกง อ๋อเหรอ
แฟนคลับอยากเห็นใช่ป่ะอุ้ม
ใช่ ใช่คลิปก่อนแฟนคลับบอกว่าเนี่ยแฟนคลับพี่คิวอุ้ย เอฟ ซี พี่คิวเลยเนี่ยก็เลยแบบอยากเห็นพี่คิวโดนแกล้งเพราะฉะนั้นก็
ไม่ใช่ใช่เห็นเหมือนกันน่ะจำได้หมดนะที่ใครที่เมนไว้อะ ว่าอยากเห็นแกล้งอะไรนะพี่คิวน่ะอะไร
ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พี่คิวก็คือโดนหนักสุดเลยก็คือไม่มีพื้นที่ให้วาดบนหน้าแล้วชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบนะคะสามารถบอกให้ทำอีกได้นะคะครั้งหน้าจะมีแบบจมูกมาด้วยนะคะแบบว่าถ้าครั้งหน้าจมูกมาเนี่ยอยากให้ทำอะไรสามารถบอกไว้ได้เลยนะคะอุ้มก็จะหยิบแล้วก็ยกขึ้นมาทำคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเองเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลิ้นชาเลยครับ
เดี๋ยว ขอไปล้างหน้าก่อนนิดนึง
จริงนี่แบบยังหา how to ในการล้างไม่ออกเลยโอ้โหเมื่อไหร่มันเป็นก้อนตรงคอ
เนี่ยกินอะไรแล้วก็ไม่เปรี้ยวอีกอาทิตย์หนึ่งอะตอนนี้